สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผม จะพามา รีวิวต้นไม้ให้ชมนะครับมาเยี่ยม พี่สาวนะครับ ดูต้นไม้กันสิครับ แกไม่ได้ขายออนไลน์นะครับแต่ว่า คือต้นไม้ที่แกปลูกไว้แล้วก็ลงกระถางไว้เนี่ย ใครมาแบ่งปันแกก็ขายนะครับ ต้นนี้ก็คือบอน อะโลกาเซียลองกิโลบานะครับหรือว่าต้น ว่านพญาจงอางนะครับนี่นะ ก็พญาจงอางก็จะมีหลากหลายนะครับ พญาจงอางเนี่ยผมมีลำต้นหลายแบบมากเลยนะครับมี ต้นลายสีเขียวลายสีน้ำตาลลายสีชมพูลายสีขาว แล้วก็ก้านใบสีขาวก้านใบสีเขียวนะครับ ผมมีออเดอร์จำนวนมากเลยนะครับบอนพญาจงอางแล้วก็ บอนสีนกกระทา สาวน้อยป่าแป้งเนี่ยผมรับออเดอร์จำนวนมากเลยนะครับ แล้วก็ พญาจงอางบอนดำสตูล แล้วก็พวกเสน่ห์จันทร์นะครับ ผมรับออเดอร์เยอะมากเลยนะครับ คือเสน่ห์จันทร์เนี่ยผมมีหลากหลายชนิดเหมือนกันนะครับ บ้านพี่สาวนะครับ แกเป็นคนที่รักต้นไม้แล้วก็ พอมาถึงช่วงนี้ต้นไม้ราคาสูงแกก็ เริ่มปล่อยออกบ้างนะครับนี่ครับมีทุกอย่างเลย อนุมานนั่งแท่นก็มีนะครับ นี่ก็คือเสน่ห์จันทร์ ต้นนี้น่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์นะครับ ก็ รูด่างยักษ์ รูด่างยักษ์เนี่ยผมก็มีจำนวนมากนะครับมีทั้ง ยอดใหญ่ยอดเล็กนะครับ นี่ครับ เยอะมากนะครับนะชมกันไปก่อนนะครับ ก็ ต้นนี้ ที่บ้านผมก็เรียกกันว่าบอนยายรัตหรือว่า ผู้เฒ่าบางท่านก็จะเรียกกันว่ากวักพระพรหมใบเขียวนะครับ แต่ถ้าเป็นชื่อเสน่ห์จันทร์เขาเรียกกันว่าเสน่ห์จันทร์มโนรานะครับ ต้นนี้เป็นบอนที่ผม พืชที่ผมสับสนชื่อมากที่สุดเลยนะครับ นี่ก็เป็นบอนพวก กันกุนไสนะครับบอนดำ ทูนชนิดนี้สามารถนำมาแกงได้นะครับ นะครับท่านผู้ชม ต้นนางคงนางคุ้มมีหมดเลยนะครับ ต้นนี้ก็ ฟิโลเดนดรอนเขียวมรกตหยกนะครับตัวนี้ก็มีแบ่งขายนะครับ จะแบ่งขายหมดนะนี่พี่สาวนะครับ ก็มี พวกแก้วสารพัดนึกทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ ฟอร์มสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ กระถางใหญ่อลังการงานสร้างมากนะครับ นี่ก็เสน่ห์จันทร์โกเมน นี่ก็เสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ ก็ ต้นไม้สายพันธุ์ต่างๆนะครับ นี่แกแบ่งขายทุกต้นเลยนะครับ มีบางต้นเท่านั้นที่ไม่แบ่งนะครับ นะครับ นี่เหมือนพวกนี้ฟอร์มสวยๆอย่างนี้ก็มีแบ่งขายนะครับนี่นะ ฟอร์มสวยมากนะครับ แกเป็นคนที่เลี้ยงต้นไม้ได้สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ เอากวนอูนะครับ เอากวนอูนี่สวยมากเลยนะครับต้น นี้มี3หน่อนะครับ แล้วก็มี บอนสีพวกบับเบิลเรดอะไรก็มีนะครับ อันนี้ก็คือ ต้นอีพินะครับ
อีปีใบใหญ่
อีพิเฟรมนัมปินนาตัมนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่แปลงร่างนะครับ พอแปลงร่างแล้วใบก็จะใหญ่ยาวเป็นวาเลยนะครับแล้วก็
ออมไหลไหลขาวมีพวกต้นนี้
เงิน ไหลมานี่นะครับ ต้นนี้ด่างเหลืองนะครับ นี่นะครับ
รังขาวก็มี ไอ้นั่นแล้วเนาะ
ด่างขาวเนี่ยมีแบ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม
แล้ว
ก็ นี่ก็คือบอนเสือพลานนะครับ เสือพลานนี่ใหญ่มากเลยนะครับสูงประมาณ1.20 เมตรแล้วนะครับ แกเป็นคนที่เลี้ยงต้นไม้ได้สวยมากเลยนะครับ ก็กวักพระพรหมนะครับ
ก็คงก็มีแบ่งเนาะ
กวักพระพรหมก็มีแบ่งนะครับท่านผู้ชม
เอกราชก็มีแบ่งอยู่
นะครับ สวยทุกต้นเลยนะครับ หากสนใจพันไม้ในคลิปพวกนี้นะครับเนี่ย ทักมาสอบถามได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นของพี่สาวผมเองนะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับ
คุณสีก็มีแบ่งนะตอนนี้คุณสีวิจัยไม้เก่า
ขุนศรีวิชัยก็มีแบ่งนะครับ ดูครับท่านผู้ชม ห่อเงินห่อทองนะครับก็เรียกกันแต่ว่า ชื่อของเขามีหลายชื่อนะครับต้นเนี้ย ดูก็สวยมากนะครับท่านผู้ชม เสน่ห์จันทร์นะครับ พวกเสน่ห์จันทร์เขียว ฟอร์มโตๆขนาดนี้นะครับ
นี่น้องได้เลยเจ้า
ถ้าสนใจเนี่ยทักทายผมมาได้เลยนะครับผมมีจำนวนเป็นหลักหมื่นต้นเลยนะครับ คือฟอร์มสวยแบบนี้เลยนะครับความสูงประมาณ1 เมตรนะครับแล้วก็ ว่านพญาจงอางหรือว่า อะโลกาเซียลองจิโลบานะครับผมมีทั้งก้านขาวก้านเขียวต้นขาวต้นดำต้นเขียวต้นสีน้ำตาลมีหมดเลยนะครับ
นุ่นลายก็มีนะ
เดี๋ยวจะทำให้ชมสักคลิปนะครับ นี่นะครับพี่สาวผมนะครับ ต้นนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้ เสียได้แล้วลืมแล้ว อะไรหงงแล้ว
หงสุวรรณ
องค์สุวรรณ
ต้นนี้หงสุวรรณนะครับ
ปันนา
หงสุวรรณเนี่ยนะครับต้นนี้ 1,500นะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ50 เซนนะครับเป็นต้นตั้งแม่นะครับนี่นะ
อันนี้เขามีแบ่งหนึ่งต้น
นี่ครับ
นางไหม
ทุกต้นนี่มีแบ่งหมดนะครับ ต้นนี้เป็นนางไหมนะครับ นางไหมเนี่ยก้านของเขาจะเป็นสีแดงนะครับ นางไหมครับ คือบอนที่เหมือนกับนางไหมนี่มีหลายต้นนะครับแต่ว่าก้านก็ไม่เหมือนกันนะครับ สวยมากเลยแกเป็นคนที่เลี้ยงต้นไม้ได้สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้เป็นไม้เก่านะครับไม้สายพันธุ์ไทยนะครับ ก็เรียกกันว่าเอกราชนะครับ นี่ชื่อนะครับ สวยมากเลยนะครับ ก้านเป็นสีน้ำตาลออกชมพูนะครับก็ กัดสีสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม นะ ทุกต้นที่แกเลี้ยงไว้เนี่ยคือสวยมากเลยนะครับ ต้นนี้คือพญาพันวังนะครับ สวยมากเลย สวยทุกต้นเลยนะครับ
นั้นนางพลิ้ว
ผมเองผมก็ยังมาขอแบ่งด้วยนะครับเนี่ยต้นนี้นางพลิ้วนะครับ
ไอ้นั้นไม่ใช่ไอ้นู้นนางพลิ้วสีแดงนางพลิ้ว
อ๋อนี่
ไอ้นี่
ต้นนี้นางพลิ้วนะครับ
นั้นแหละนางพลิ้วใช่ มีลูกแล้ว
ต้นนี้นางพลิ้วนะครับ
ไอ้นี่
มีลูกแล้วนะครับ
เดี๋ยวได้ไหนเนาะ
นี่ก็มีแบ่งปันนะครับ
อะไรใจเดี๋ยวอะไรไหนใจเดี๋ยว หมายก็ลายใจอะไร
ต้นนี้ก็เป็นไม้เก่านะครับท่านผู้ชม
ลายเตยบอลลายเตย
ไม่แน่ใจว่าเป็นบอนลายไทยหรือเปล่านะครับ
ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละ
ที่แกทำไว้นี่จะสวยมากเลยนะครับ ทุกต้นมีแบ่งปันนะครับ แต่ต้นอีปินี่ต้องรอให้ ขึ้นมาก่อนถึงจะแบ่งปันได้นะครับ ต้นนี้
ดีแล้ว
มีแบ่งปันแล้วนะครับ ดูด่างของเขาสิครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวมีจำกัด
ดูสิครับท่านผู้ชม
ก็ตั้งคลิปวิดีโออยู่
ความสวยที่แก เลี้ยงนะครับ
ไปหา
สวยทุกต้นเลยนะครับเนี่ย
มาแล้ว
บอลเลมอนก็มีนะครับ
ตั้งใจไหวเอาไหมมึงกันตุ้งกันแล้วนี่
ตัวนี้บอนกระดาษดำนะครับ ตัวนี้ออกจะด่างๆด้วยนะครับเป็นด่างเหลืองนะครับ ก็บรรดาบอนสีต่างๆนะครับ มีแบ่งทุกต้นเลยนะครับ มีแบ่งทุกต้นเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ แต่ละต้นนี่สูงนะครับเนี่ย สูงเกินเมตรทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนั้นอะไรเราก็อยากเบ๊ะอะไรล่ะ
ตัวช่วยได้เร็วแล้วลึง
นี่มันกดตัวเป้
คนตัวไม่ได้ นี่หลาสุดนะนี่ช่วยนะช่วยช่วยนี่จับไปใกล้ๆหน่อยก็
ผมมานึ่งนอกันผม เติ้นแบ่งปันปื้อแล้ว
ทีนี้เราตามอย่างนั้นเออเมื่อวันเราวันไม่ตรงนั้นนะ ไม่เต็มตีไว้ต้องรอ
ก็ แกเป็นคนที่ปลูกต้นไม้ได้สวยงามเลยมากเลยนะครับ แต่ละต้น สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม พวกเสน่ห์จันทร์เนี่ยผมมี เยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ผมไม่มีแค่เสน่ห์จันทร์ขาวอย่างเดียวนะครับ ก็ ผมพาไปเอามานะครับเป็น โกโลกาเซียลองจิโลบาหรือว่า ต้น ว่านพญาจงอางนะครับ ก็พวกบอนกระดาษแกก็เลี้ยงเหมือนกันนะครับ บอนกระดาษก็สวยนะครับ นี่นะครับ ด่างสวยมากเลยครับท่านผู้ชม ไก่สุดสงวนต้นนี้สวยมากนะครับ ดูแต่ละต้นที่แกเลี้ยงนะครับท่านผู้ชม เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ สวยทุกอย่างที่เลี้ยงเลยนะครับ
ไอ้นี้
ท่านผู้ชมสนใจที่จะ
ด่าง ไม้ป่า ไม้ป่านี่ตัวนี้ของป่านะ
ต้นนี้ไม้ป่านะครับ
ด่าง ด่าง
แบ่งปัน พันไม้ในคลิปนะครับสามารถ แคปภาพแล้วก็ส่งมา ที่ผมได้เลยนะครับก็ติดต่อผมมาทาง ไลน์ ID นะครับ ที่เขียนไว้แล้วก็ไปชมใน ที่เกี่ยวกับช่องผมนะครับก็จะมี ไลน์ ID เบอร์โทรแล้วก็เฟซผมนะครับ แคปภาพแล้วก็ทักทายมาได้เลยนะครับมีแบ่งทุกต้นนะครับ
แก้วโบราณ
นี่ครับ พวกพันไม้โบราณนะครับสวยๆนะครับ
ไปถ่ายต้นแม่ ต้นแม่
แก้วสารพัดนึกโบราณนะครับท่านผู้ชม
โตกำลังออกหน่อเลย
พี่สาวแกไม่ได้เป็นคนที่ว่าขายของออนไลน์นะครับ เป็นคนที่ชอบต้นไม้แล้วก็สะสมไว้นะครับ ทุกต้นเนี่ยสวยหมดเลยนะครับ
นี่ลูกเอกราชนะนี่
ต้นนี้คือลูกของเอกราชนะครับ มีลูกนะครับ นี่นะ
มีสามแบบ
มันเป็นก้อยเลย
เป็นก้อยนะ มีสามแบบนะที่ว่าโบราณนั้น
แก้วหน้ามาโบราณนะครับ
ของผมไว้ตอนนี้เลยแต่กัดที่เร็ว
นั่นเลยอ๋อเขากัดไม้เลย
ต้องกัดเลย
มันเป็นเลยมากัดที่เหมือนกัน
นั่นแม่
วันนี้เราต้องจากลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม หากชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
เดี๋ยว ผมก็เวียมาเดี๋ยว
สำหรับวันนี้ก็
ครับ
แต่ว่า
สวัสดีครับ
ได้เออใจเย็น
ทำแกลอยไม่ได้ต้นไม้มัน
เนี่ยจริงนะเสีย
โอ้เสียเลย
ตั้งใจมันก็ราคา แกลักพันแล้วนะ
แป้ง ตอนนี้ก็ยัน
ผมก็ไปพันเลยนะถ้าใบแบบเนี้ยใต้โต๊ะไปก็ป่าไปเลยต้นป่าเนาะ เห็นรู้กันก็ป่าไปเลยต้นเอาไป
เออ